สวัสดีครับ แฟนๆ หงส์แดงที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต รายการพอดแคสต์สำหรับแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก วันนี้พวกเรามารำลึกถึงหนึ่งในตำนานผู้สร้างแรงบันดาลใจตลอดกาล ตลอดจนคำถามใหญ่ที่สล็อตต้องตอบลิเวอร์พูลกับดีล Rodrygo และเคียซ่ากำลังจะไป แต่เชื่อเถอะเบื้องหลังของข่าวนี้มันมีอะไรมากกว่าการซื้อขายตัวนักเตะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ แฟนบอลทั่วอังกฤษไว้อาลัยให้นักสู้ผู้มีหัวใจของแชมป์ ข่าวการเสียชีวิตของโจอี้โจนส์ถูกประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมา และทันทีที่ข่าวถูกเปิดเผย คลื่นแห่งความเศร้าโศกก็หลั่งไหลเข้าสู่วงการฟุตบอลอังกฤษอย่างท่วมท้น หนึ่งในเสียงไว้อาลัยที่สะเทือนใจที่สุด ก็มาจากอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างจอห์นอัลดริชที่ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่า เป็นข่าวเศร้าอีกครั้งครับ โจอี้โจนส์ได้จากไปเมื่อคืนนี้ เป็นผู้ชายที่น่ารัก และเป็นแบ็คที่สร้างแรงบันดาลใจ ผู้ทุ่มเททั้งหัวใจและจิตวิญญาณให้กับเสื้อแดง และทุกสโมสรที่เขาเล่นให้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของโจอี้ด้วย ผมโชคดีมากที่ได้พบกับเขาหลายครั้ง คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่จากใจของอัลดริชครับ แต่มันคือความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลนับพันนับหมื่นคน ที่จดจำโจอี้โจนส์ไม่ใช่แค่เพราะเขาเป็นนักเตะ แต่เพราะเขาเป็นนักสู้ที่ทำให้คำว่า you never walk alone มีความหมายจริง ๆ ย้อนกลับไปในปี 1971 โจอี้โจนส์เริ่มต้นอาชีพของเขากับสโมสรบ้านเกิดอย่างเร็กซ์แฮม ทีมในประเทศเวลส์ เขาไม่ได้เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ชื่อดัง ไม่ใช่นักเตะพรสวรรค์โดดเด่นในสายตาแมวมอง แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่มากกว่านั้น ก็คือใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นคือสิ่งที่พาเขาเดินทางจากเร็กซ์แฮมสู่การเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในปี 1975 ภายใต้การนำของกุนซือระดับตำนานอย่างบ๊อบเพสลีย์ โจอี้ลงสนามให้หงส์แดงกว่า100นัด และเป็นส่วนหนึ่งของชุดแชมป์ลีกอังกฤษ และยูโรเปียนคัพในปี 1977 นั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะเวลส์คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าแชมป์ยุโรปกับสโมสร แม้เขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลเพียง 3 ฤดูกาล 1975 ถึง 1980 แต่ชื่อของเขาก็ถูกสลักไว้ในหัวใจ The Kop ตลอดกาล ทีมงานหงส์แดงอัปเดต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของโจอี้โจนส์และแฟนบอลทุกคน เราจะจดจำเขาในฐานะนักเตะผู้ซื่อสัตย์ต่อเกมฟุตบอล และต่อหัวใจของตัวเอง เรามาต่อกันที่ข่าวพรีซีซั่นกับคำถามใหญ่ที่สล็อตต้องตอบ 1. บทบาทของฟลอเรียน เวิร์สจะเป็นอย่างไรในทีมลิเวอร์พูล ถ้าคุณเห็นไฮไลท์จากเกมอุ่นเครื่องแบบปิดกับสโต๊กเมื่อสัปดาห์ก่อน คุณจะรู้ว่าฟลอเรียน เวิร์สคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ เขาเล่นได้ลื่นไหล เชื่อมเกมกลางสนามได้เนียนตามาก และที่สำคัญ เขาดูเหมือนนักเตะที่เข้าใจเกมของตัวเองชัดเจนมาก แม้จะเพิ่งเข้าร่วมทีมใหม่ได้ไม่นาน คำถามคืออาร์เน่สล็อตจะใช้เขายังไง ในเกมกับสโต๊กเราเห็นเวิร์สรับบทบาทกองหน้าตัวรุกที่อิสระพอสมควร ต่างจากบทบาทของตัวรุกลิเวอร์พูลเมื่อปีก่อน ที่มักต้องลงมาช่วย pressing ในรูปแบบที่มีวินัยสูง แฟนบอลบางคนอาจสงสัยว่าเขาจะสอดรับกับแนวทางการเล่นของสล็อตได้จริงหรือ แต่ถ้าดูจากความสามารถของเวิร์สทั้งการพาบอล การผ่านบอลสั้น และความสามารถในการเปิดพื้นที่ เขาอาจกลายเป็นศูนย์กลางของเกมรุกในยุคสล็อตก็เป็นได้ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เมื่อโมซาลาห์ต้องไปเล่นศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ในเดือนธันวาคม เวิร์สอาจถูกเรียกใช้งานเป็นตัวหลักในการสร้างโอกาสให้แนวรุกของทีมได้เลย พูดอีกอย่างก็คือเวิร์สไม่ได้มาแค่เป็นตัวเสริมครับ เขาอาจมาเป็นหัวใจหลักของระบบใหม่เลยก็ได้ 2. เราจะได้เห็นเจเรมี่ฟริมพองและคอนเนอร์แบรดลีย์เล่นด้วยกันไหม บอกตามตรงครับ ตอนลิเวอร์พูลเซ็นเจเรมี่ฟริมพอง แฟนบอลจำนวนไม่น้อยงงครับ ว่าทำไมเราต้องเอาวิงแบ็กจากเลเวอร์คูเซนมา ในเมื่อเรามีคอนเนอร์แบรดลีย์อยู่แล้ว และเขาเพิ่งทำผลงานได้น่าประทับใจในซีซั่นก่อน แต่สล็อตไม่ได้คิดแคบขนาดนั้นครับ ใน 2 เกมแรกของพรีซีซั่นเราได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของฟริมพอง เขาเติมเกมรุกได้ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือ เขาไม่ได้ยึดติดกับการเป็นแบ็คขวาแบบดั้งเดิม ยิ่งไปกว่านั้น ในเกมอุ่นเครื่องกับสโต๊กสล็อตทดลองให้ฟริมพองและแบรดลีย์ลงเล่นพร้อมกันในครึ่งหลัง และการจัดวางตำแหน่งของพวกเขาน่าสนใจมากครับ ฟริมพองขึ้นสูงไปยืนริมเส้นฝั่งขวาแบบวิงเกอร์เต็มตัว แบรดลีย์ยืนลึกลงมาในแผงกลางสนาม เป็นเหมือน invert fullback คล้ายกับที่เขาเคยใช้ที่เฟเยนอร์ด พูดง่ายๆก็คือสล็อตกำลังมองเห็นศักยภาพที่จะใช้งานทั้งสองคนพร้อมกัน และนั่นแปลว่าฝั่งขวาของลิเวอร์พูลซีซั่นนี้อาจกลายเป็นจุดที่หลากหลายและทนพลังสุดๆ 3. ลิเวอร์พูลจะเอายังไงกับการมีเซนเตอร์แบ็กแค่ 3 คน บอกตรงๆเลยครับ ไม่พอครับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลมีเซนเตอร์แบ็กที่ใช้งานได้จริงแค่ 3 คนเวอร์จิล วานไดค์ อิบราฮินา โคนาเต้ และโจโกเมส ซึ่งมันไม่พอสำหรับทีมที่ต้องลงเล่นทั้ง Premier League แชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพและลีกคัพอย่างแน่นอน ใน 2 เกมที่ผ่านมาเราเห็นแอนดี้ โรเบิร์ตสันถูกถอยมาเล่นเซนเตอร์ โคสตัส ทีมิคัสก็ถูกลอง และแม้แต่น้องดาวรุ่งอย่างลูคาส เตเพนสันก็ถูกดันลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ แต่ต้องบอกเลยว่านี่มันคือการทดลองไม่ใช่ทางออก แม้แต่วาตารุเอนโดและกราเวนเบิร์ชเองก็อาจมีบทบาทลงมายืนต่ำบ้างในบางช่วง แต่เราก็รู้ดีว่าพวกเขาไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กโดยธรรมชาติ ดังนั้นถ้าไม่มีนักเตะใหม่ในตำแหน่งนี้ก่อนตลาดปิด ความเสี่ยงจะสูงมากครับ และนี่คือหนึ่งในคำถามที่สล็อตต้องตอบให้ได้ด้วยการเซ็นนักเตะไม่ใช่แค่คำแถลงข่าวครับ
สรุปภาพรวมพรีซีซั่นตอนนี้ลิเวอร์พูลภายใต้อาร์เน่สล็อตกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองเชิงแท็กติก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของช่วงพรีซีซั่นแต่ในขณะเดียวกันคำถามบางข้อที่เราได้ยินซ้ำๆจากแฟนบอล ก็กำลังเรียกร้องคำตอบแบบจริงจังเวิร์สจะเป็นหัวใจใหม่ของทีมได้ไหม ฟริมคองและแบรดลีย์จะเล่นด้วยกันได้อย่างไรเซนเตอร์แบ็กคนที่ 4 อยู่ไหน ถ้าเราได้เห็นภาพชัดขึ้นในนัดพรีซีซั่นที่ 3-4 นี้ มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่สดใสสำหรับหงส์แดงก็เป็นได้ ลิเวอร์พูลกับดิล Rodrygo เกมชิงตัวครั้งใหญ่ที่มากกว่าแค่ฟุตบอล หลังจากคว้าแชมป์ Premier League สมัยที่ 20 อย่างยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูลยุคอาร์เน่สล็อตก็ไม่ได้หยุดนิ่งครับ นี่คือซัมเมอร์ที่แฟนหงส์แดงแทบไม่ได้พักหายใจ เพราะข่าวการเสริมทัพถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเจเรมี่ฟริมพองวิงแบ็กจอมบุก ตามมาด้วยฟลอเรียนเวิร์สเพลย์เมเกอร์อนาคตไกล มีลอสเคอร์เคสฟูลแบ็กฝั่งซ้าย และล่าสุดฮูโกเอคิเทเก้กองหน้าจากลีกเอิงที่พร้อมจะถล่มตาข่ายเคียงข้างซาลา และตอนนี้ชื่อของ Rodrygo ถูกโยนเข้ามาในสมการ พร้อมกับความคาดหวังมหาศาลจากแฟนบอล ทำไมต้อง Rodrygo Rodrygo ไม่ใช่แค่นักเตะธรรมดาครับ เขาคือหนึ่งในกองหน้าระดับท็อปของโลก ที่มีทั้งความเร็ว ทักษะ และประสบการณ์ในเวทีใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีก เขาอายุเพียง 23 ปี แต่ลงเล่นให้เรอัลมาดริดไปแล้วกว่า 200 นัด ยิงได้เกือบ 50 ประตู พร้อมทำแอสซิสต์เป็นกอบเป็นกำ มีประสบการณ์คว้าแชมป์ยุโรป เคยเล่นกับนักเตะระดับโลก และเข้าใจแรงกดดันของการเล่นให้สโมสรใหญ่ สิ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลไม่ได้มองเขาเป็นแค่ตัวหมุนเวียน แต่อยากให้ Rodrygo มาเป็นหนึ่งในแกนหลักแนวรุก เล่นร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเอคิเตเก้ ข่าวจาก AS มาก้าและ The Athletic รายงานตรงกันว่า หงส์แดงพร้อมเดินหน้าปิดดีลนี้เต็มสูบ และหากต้องขายหลุยส์ดีอาซให้บาเยิร์นมิวนิกเพื่อระดมทุนก็พร้อมที่จะทำ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของ Rodrygo เท่านั้น จุดพีคของเรื่องนี้มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าดีลสะเทือนยุโรป และอาจทำให้แมนซิตี้ต้องปวดหัว สื่อสเปนรายงานว่าเรอัลมาดริดที่เพิ่งเซ็นไคเลียนเอ็มบาเป้และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบบฟรีกำลังเล็งไปที่กองกลางตัวเก่งของซิตี้อย่างรอดริเป็นเป้าหมายต่อไป
แต่อุปสรรคคือรอดรียังมีสัญญาถึงปี 2027 และถ้าอยากได้ก่อนหมดสัญญา มาดริดจำเป็นต้องระดมทุนจากการขายผู้เล่นบางคนก่อน หนึ่งในนั้นก็คือ Rodrygo พูดง่ายๆเลยคือ ถ้าลิเวอร์พูลซื้อ Rodrygo เท่ากับเรอัลมาดริดได้เงิน เท่ากับมีโอกาสไปทุ่มซื้อรอดรีจากแมนซิตี้เร็วขึ้น นี่แหละครับ คือหมากเกมลึกที่อาร์เน่สล็อตอาจกำลังใช้ เพราะถ้าลิเวอร์พูลได้กองหน้าระดับโลก บวกทำให้คู่แข่งโดยตรงอย่างซิตี้ต้องเสียมิดฟิลด์ตัวเก่ง มันคือชัยชนะ 2 ต่อแบบคอมโบ
หลายคนอาจตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลมีงบพอจะจ่ายค่าตัว Rodrygo จริงหรือ คำตอบคือมีความเป็นไปได้สูงครับ เนื่องจาก Rodrygo มีมูลค่าใน Transfermarkt ราว 100 ล้านยูโร ประมาณ 85-90 ล้านปอนด์ แต่การขายหลุยส์ ดิอาซ 60-70 ล้านปอนด์ รวมกับเงินรายได้จากการคว้าแชมป์ Premier League บวกรายได้จากรายการยุโรป รวมถึงการบริหารทีมอย่างเป็นระบบของ FSG ทำให้หงส์แดงมีช่องทางที่จะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ โดยไม่ละเมิด FFP และถ้าคิดว่าเป็นการลงทุนกับนักเตะที่ยังหนุ่ม มีประสบการณ์ และมีมูลค่าเพิ่มในอนาคต ก็ถือว่าลิเวอร์พูลคิดมาถี่ถ้วนแล้ว แม้ตอนนี้ดีลยังอยู่ในระดับข่าวลือระดับสูง แต่ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างที่เริ่มลงล็อก ไม่ว่าจะเป็นความต้องการขายของเรอัลมาดริด ความพร้อมทางการเงินของลิเวอร์พูล ความเป็นไปได้ในการเสียรอดรีของแมนซิตี้ และโอกาสของ Rodrygo ที่จะกลายเป็นตัวหลักที่แอนฟิลด์ ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ ถ้าลิเวอร์พูลปิดดีล Rodrygo ได้จริง พวกเขาไม่เพียงแต่ได้นักเตะพรสวรรค์สูงระดับโลกมาร่วมทีม แต่ยังวางหมากทางยุทธศาสตร์ที่อาจสั่นคลอนคู่แข่งโดยตรงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคตอันใกล้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อตัว แต่มันคือการเล่นหมากระดับมาสเตอร์คลาส เคียซ่ากำลังจะไป อตาลันตาขอเปิดโต๊ะ จากรายงานของสปอร์ตอิตาลี โดยนักข่าวชื่อดัง มิเคเล่ คริสติเอลโล มีการระบุว่าอตาลันตาทีมดังจากเซเรียอากำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ 12 ล้านยูโร ให้กับลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่ากลับอิตาลี โดยเบื้องหลังของดีลนี้เกิดจากการที่อตาลันตาอาจจะขายอาเดโมลาลุกแมนไปในราคาไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโร และเม็ดเงินจากการขายลุกแมนจะถูกนำมาลงทุนกับเคียซาเป็นอันดับแรก สิ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลมีแนวโน้มพร้อมจะรับข้อเสนอ แม้ค่าตัวจะดูต่ำ แถมยังยินดีช่วยจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนของนักเตะหากดีลนี้ลุล่วง แฟนๆ หลายคนอาจยังไม่ทันรู้สึกคุ้นชื่อเคียซ่าในชุดหงส์แดงดีด้วยซ้ำ เพราะเขาเพิ่งย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อเดือนสิงหาคม 2024 และแม้จะมีดีกรีเป็นแชมป์ยูโร 2020 กับทีมชาติอิตาลี แต่ผลงานใน Premier League ฤดูกาลแรกกลับไม่ค่อยปังนัก เขาได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูล 14 นัด ยิงได้ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ สิ่งที่น่าตั้งคำถามก็คือ อะไรทำให้ดีลนี้ถึงสั้นนัก ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายซื้อขายที่แม่นยำที่สุดในวงการ รายงานว่าเคียซ่าถูกตัดชื่อออกจากทีมทัวร์ปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมีรายชื่อไปทัวร์เอเชียจำนวน 29 คน แต่ไม่มีชื่อของเขาเลย โรมาโนระบุชัดเจนว่าเคียซ่าแสดงความต้องการกลับไปเล่นในอิตาลี และทางลิเวอร์พูลก็ไม่ขัดข้อง นั่นจึงอาจเป็นเหตุผลที่ดีลกับอตาลันตาจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม บางคนอาจรู้สึกเสียดาย เพราะเคียซ่าในช่วงพีคถือเป็นปีกที่ระเบิดฟอร์มได้สุดยอดทั้งกับยูเวนตุสและทีมชาติ แต่หลายคนก็มองว่าสไตล์ของเขาอาจไม่เหมาะกับ Premier League และไม่สามารถปรับตัวได้ในเวลาอันสั้น และในขณะที่ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกมากมายในแนวรุก ทั้งซาลา ดิโอโกโชตา ลุอิส ดิอาส กัปโป เอลเลียต และตอนนี้ยังมีฮูโก เอกิติเก้เข้ามาเพิ่ม โอกาสของเคียซ่าจึงเริ่มลดลงเรื่อยๆ ดีลนี้จึงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งตัวนักเตะและสโมสร คำถามที่ต้องถามกันตรงๆเลยคือ ถ้าขายเคียซ่าที่ราคา 12 ล้านยูโร ประมาณ 10 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลคุ้มไหม ในเชิงตัวเลขอาจไม่ เพราะตอนซื้อจากยูเว่ก็ถือว่าราคาสูงพอสมควร แต่ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์และการตัดสินใจเร็วเพื่อปรับทีม ก็อาจเป็นการลดภาระค่าเหนื่อย และเปิดพื้นที่ให้นักเตะที่เข้ากับระบบของสล็อตได้ดีกว่า เฟเดริโก เคียซ่าอาจเป็นหนึ่งในดีลที่หลายคนคาดหวังสูง แต่ท้ายที่สุดฟอร์มในสนามไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เท่าที่ควร การกลับอิตาลีจึงอาจเป็นทางเลือกที่ดีกับทุกฝ่าย และหากอตาลันตาจริงจังขนาดนี้ เชื่อว่าดีลอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในตอนหน้าว่าใครจะเข้ามาแทน หรือจะมีดีลอะไรตามมาอีก โซบอสไลแบ็กขวา บทบาทใหม่ภายใต้สล็อต ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ โดมินิกโซบอสไลถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาอย่างเต็มตัวในเกมนี้ ในขณะที่ไฮไลท์ของเกมน่าจะเป็นการประเดิมสนามของฟลอเรียนเวิร์ตส์และการได้เห็นดาวรุ่งอย่างริโอ อึงงูโมฮา กลับมามีบทบาททางฝั่งซ้าย สิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟน ๆ ที่ตามข่าวอยู่มากที่สุดก็คือโซบอสไลยืนเป็นแบ็คขวาแบบเต็มระบบ หลายคนสงสัยว่านี่คือการทดลองเฉย ๆ หรือจะเป็นสัญญาณบางอย่างจากอาร์เน่สล็อต จากการเปลี่ยนแปลงของระบบ 4-3-3 สมัย klopp มาเป็น 4-2-3-1 ใต้การคุมทีมของสล็อตทำให้ผู้เล่นหลายคนต้องปรับบทบาท และโซบอสไลเองก็ไม่รอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงนี้ ฤดูกาลที่แล้วเขาเริ่มต้นในตำแหน่งกองหน้าตัวรุกเบอร์ 10 แข่งกับฮาวิเอลเลียต และแม้เอลเลียตจะจบฤดูกาลได้ดี แต่ตลอดช่วงครึ่งฤดูกาลแรกโซบอสไลถือว่ายึดตำแหน่งตัวจริงไว้ได้ แต่พอเวิร์สย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาลระดับ 116 ล้านปอนด์ ตำแหน่งเบอร์ 10 ก็กลายเป็นของหายากสำหรับโซบอสไลในทันที ในเกมกับสโต๊ก เคอร์ติส โจนถูกขยับไปเล่นมิดฟิลด์ตามถนัด ส่วนเจเรมี่ ฟริมปอง และคอนเนอร์ แบรดลีย์ที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติ ก็ไปยืนปีกในครึ่งหลังแทน นั่นหมายความว่าตำแหน่งแบ็คขวาจริง ๆ ตอนต้นเกมไม่มีใครเหลืออยู่เลยทำให้โซบอสไลต้องรับบทนั้นแบบจำเป็น แต่คำถามคือสล็อตเห็นอะไรในตัวโซบอสไล เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถด้านเกมรุกสูง ยิงดี จ่ายแม่น และพละกำลังก็เหลือเฟือ เขาอาจจะเป็น inverted back ขวาในสไตล์ใหม่ ที่สามารถดันเข้ากลาง หรือสลับไปสร้างเกมในแดนกลางได้เมื่อจำเป็น นี่อาจเป็นแผนสำรองที่น่าสนใจมากสำหรับฤดูกาลใหม่ แน่นอนว่ามีเสียงแตกครับ บางคนคิดว่าอย่าฝืนเลย เอาคนที่ถนัดตำแหน่งแบ็กไปเล่นเถอะ แต่บางคนมองว่านี่แหละครีเอทีฟแบบสล็อตยืดหยุ่นและกล้าเล่นนอกกรอบ จุดแข็งของโซบอสไลคือการวิ่งทะลุ การเชื่อมเกม และการส่งบอลจากระยะไกล ซึ่งถ้าเขาสามารถประยุกต์ใช้ในบทบาทแบ็คขวาได้ มันอาจกลายเป็นอาวุธลับของลิเวอร์พูลในซีซั่นที่จะถึง การที่โดมินิกโซบอสไลถูกจับไปยืนแบ็คขวา อาจจะเป็นเพียงการทดสอบช่วงปรีซีซั่น หรืออาจเป็นแค่แผนสำรองในเวลาขาดแคลนผู้เล่นบางตำแหน่ง แต่ในฟุตบอลยุคใหม่ การมีนักเตะที่เล่นได้หลายบทบาท คือข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก ถ้าโซบอสไลสามารถปรับตัวได้ดี เขาอาจกลายเป็นสารพัดประโยชน์ระดับพรีเมียมที่อาร์เน่สล็อตจะใช้ในหลายสถานการณ์ แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คิดยังไง ถ้าลิเวอร์พูลปิดดีล Rodrygo ได้จริง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ในคอมเมนต์ด้านล่าง หรือในเพจหงส์แดงอัปเดตของเรา และแน่นอนครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ให้เพื่อนสายหงส์ได้ฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปของหงส์แดงอัปเดต อัพทุกข่าว อัดทุกแง่มุม วิเคราะห์แบบมืออาชีพครับ You never walk alone ครับ